สวัสดีจ้า มื้อนี้เบลมาในโหมดอีสานเนาะ มื้อนี้จะมาเฮ็ดเมนูบ้านๆค่ะ ที่เบลนี่กินมาแต่เด็กน้อยเนาะ ปุ่นเห็ดค่ะ ปุ่นเห็ดเฟืองนะ ถ้าอยู่นำบ้านเบลเพิ่นก็จะใช้เป็นเห็ดป่าเนาะ เป็นเห็ดไข่ เห็ดละโงกบาน เห็ดปวกบานนะคะ เอามาปิ้งแล้วก็ป่นค่ะ แต่ว่าในกรุงเทพมันบ่มี เบลก็จะใช้เห็ดเฟืองค่ะ มื้อนี้ได้เห็ดเฟืองมาหลายค่ะ ก็จะป่นเบิดเลย ป่นแล้วก็จะใส่กล่องไว้ค่ะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เก็บได้โดนค่ะ ค่อยๆแบ่งเอาออกมากินนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างก่อนค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เบลจะอั่นปิ้งในหม้ออบลมร้อนนะคะ เบลบ่มีเตาถ่านเนาะ ถ้ามีเตาถ่านแล้วก็เสียบไม้ปิ้งจะหอมจะแซ่บกว่านะคะ แต่เบลบ่มี ถึงมีเบลก็คือสิบ่จุดปิ้งดอก เพราะว่าเกรงใจเพื่อนบ้านนะคะ จุดไฟเทื่อหนึ่งเพื่อนบ้านก็แนมเนาะ เราก็เกรงใจเขาค่ะ ย่างในหม้ออบลมร้อนก็แซ่บคือกัน เบลจะย่างประมาณสิบถึงสิบห้านาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคั่วบักพริกกันก่อน ก็จะมีกระเทียมค่ะ พริกสด หอมแดง คั่วให้สุกค่ะ ถ้าเสียบไม้แล้วก็ปิ้งเตาถ่านก็จะหอม แต่ว่าคือว่าล่ะมันเฉพาะกิจ เราก็ใช้ใช้แทนกันไปค่ะ ก็แซ่บคือกัน รอบแรกเราสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นก่อนแล้วก็จะลงรอบสองเลยค่ะ เพราะมื้อนี้เห็ดเราหลาย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เพราะว่า อ่า เด็กน้อยปิดเทอมแล้วนะ ก็จะเบิ่งการ์ตูนเล่นเกมแล่นอยู่นำหมู่นี้ค่ะ เสียงมันก็จะดังแหน่ สุกเบิดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือตำกันเลย ก็จะเอาพริกขั่วเราลงตำก่อนนะคะ ละเอียดประมาณนี้เราก็เอาเห็ดลงเลยค่ะ ละเอียดประมาณนี้เบลก็จะพอแล้วนะคะ จะปรุงรสเลย กับปรุงรสก็บ่มีหยังค่ะ เบลจะใส่แค่ปลาแดกค่ะ ผงนัวก็บ่ใส่นะคะ เพราะว่าเบลใส่ปลาแดกขวดเนาะ คิดว่าเขาคือสิใส่ผงนัวมาจัดเต็มแล้วล่ะในปลาแดกขวดนั่น เลยจะบ่ใส่ผงนัวเพิ่มค่ะ แล้วก็สิใส่ต้นหอมผักชี เบลบ่ใส่สากตำ เพราะว่าเบลจะเก็บไว้ในตู้เย็นโดนนะคะ บ่อยากให้ต้นหอมผักชีมันซ้ำค่ะ ก็จะใส่ทัพพีคนเอาแบบนี้ เติมบักนาวลงไปจักสองเฟืองค่ะ แล้วก็โคเล่โคเล่เลยนะคะ เด็กน้อยปิดเทอมแล้ว เพื่อนๆไปเที่ยวไสกันน้อ ส่วนเบลนี่บ่ได้ไปไสค่ะ บ่มีเงิน นอนกอดกันอยู่เรือนแม่กับลูก แล้วล่ะค่ะ ส่ำนี้บ่มีหยังยากแต่ว่าแซ่บค่ะ เป็นเมนูง่ายๆแต่ว่าแซ่บ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ หรือไผเคยเฮ็ดกินแล้วก็มาเม้นคุยกันค่ะ คนอีสานบ้านเฮาน่าจะคุ้นเคยกับเมนูนี้ดีเนาะ สำหรับคลิปนี้เบลก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาชมคลิปของเบลนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนำเด้อ สวัสดีจ้า